ค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะคะ เครื่อง X96 max นะคะ ว่าได้เครื่องไปแล้วเราจะติดตั้งหรือใช้งานยังไงนะคะ อันนี้ได้เครื่องแล้วนะคะ หลังตัวเครื่องค่ะ ก็จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์ค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบสายแลนค่ะ มีช่อง HDMI ค่ะ แล้วก็มีช่อง AV นะคะ สามารถใช้กับโทรทัศน์รุ่นเก่าได้นะคะ มีช่องเสียบ AV ด้วยนี่นะคะ มีอินเทอร์เน็ตไว้เสียบสายแลน ด้านข้างนี้ค่ะ ก็ไว้เสียบ USB ต่างๆนะคะ แล้วก็เสียบ Memory Card ได้ด้วย ตัวนี้ค่ะ ทางร้านแถมเมาส์ไร้สายให้นะคะ ลูกค้าต้องเอาตัว USB เมาส์นะคะ มาเสียบตรงนี้นะ ถ้าไม่เสียบเข้ากับช่อง USB ของตัวเครื่องก็จะไม่สามารถใช้งานเมาส์ไร้สายได้นะคะ เดี๋ยวตัว USB เมาส์อะค่ะ ก็จะเสียบไปให้อยู่หลังเมาส์อะค่ะ ให้ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ดึงออกมานะ แล้วก็เมาส์ใส่ถ่านนะคะ แล้วก็เอามาเสียบ แล้วก็เอามาเสียบด้านข้างเนี้ยค่ะ ลำบากเลยนะ แอดมีมือเดียว เสียบอย่างเงี้ยค่ะ เมาส์ไร้สายก็จะใช้งานได้นะคะ อันนี้เสียบตามที่แอดบอกนะ แล้วก็เครื่องหน้าจอมันก็จะติดมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีตั้งค่ากันว่าทำยังไงนะคะ อันนี้ลำดับแรกนะคะ ให้เราเข้า Wi-Fi คืออันนี้ง่ายๆ เข้าไป กด 2 ทีเข้าไป เลือก Wi-Fi ที่บ้านค่ะ ชื่อ Wi-Fi ที่บ้านคลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้ว ให้ใส่รหัส Wi-Fi ของที่บ้านค่ะ เดี๋ยวแอดใส่ให้ดูนะ ใส่รหัส Wi-Fi เสร็จแล้วค่ะ ให้กดปุ่มสีฟ้าที่แป้นพิมพ์ รอการเชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกขวาออกได้เลยค่ะ เมาส์นะคะ คลิกซ้ายคือการสั่งงาน คลิกขวาคือการแบ็กกลับนะคะ อันนี้ Wi-Fi เชื่อมต่อสำเร็จแล้วเรียบร้อย สังเกตค่ะว่ามีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้น แต่ถ้าใครจะเสียบสายแลนนะคะ ก็ไม่ต้องต่อ Wi-Fi นะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ดูวันเวลาให้ตรงนะคะ ถ้าตรงแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ทางร้านก็จะเรียงแอปหลักๆไว้ให้ใช้งานแล้วนะคะ แอปทั้งหมดอยู่ในนี้นะ อยู่ในตรงนี้เลยที่ลูกศรเมาส์ชี้นี่ให้กดเข้าไปค่ะ ดูได้เลยว่าแอปทั้งหมดอยู่ในนี้ ถ้าจะเอาเนาะอะไรที่นอกเหนือกว่านี้ก็เข้ามาดูในนี้ได้นะคะ แต่ด้านหน้าเนี่ย ทางร้านก็จะเลือกติดตั้งไว้ให้แล้ว HD Play ก็จะมี 2 ตัวนะคะ มี 2 ตัวเล่น นี่ 2 ตัวเล่น ถ้าเล่นตัวไหนไม่ได้อะค่ะ หรือว่าเล่นหนังแล้วจอดำก็ให้เปลี่ยนมาเล่นอีกตัวหนึ่งเงี้ยค่ะ มันเป็นแอปสำรองค่ะ เราลงให้ ทีวีออนไลน์อันอื่นเราก็มีลงให้นะคะ นี่ทีวีไทยแลนด์ ทีวีออนไลน์จะดู YouTube เรามีหมดค่ะ เลือกใช้งานเอาค่ะว่าจะใช้อันไหน สำหรับที่ลูกค้าจอเกินนะคะ จอล้นออกมาด้านนอกนะคะ มองเห็นจอไม่ครบให้เข้า Door Setting ค่ะ พอเข้ามาใน Door Setting แล้วก็ด้านบนค่ะ Display ค่ะ แล้วก็เลือก Screen Position ค่ะ แล้วก็เลือก Zoom Out หรือ Zoom In ก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะปรับขนาดนะคะ ของหน้าจอโทรทัศน์แต่ละท่านนะคะ แค่ได้ ถ้าได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็คลิกขวาออกได้เลยค่ะ กลับสู่หน้าจอหลัก เดี๋ยวเรามาลองเข้าแอป HD Play กันนะคะ ตัวนี้ค่ะ รหัสทางร้านจะแปะไปให้ที่หน้าเครื่องค่ะ อันนี้อย่าทำหายนะ แล้วก็อย่าให้คนอื่นเลยนะคะ เพราะว่าหายแล้วไม่มีให้ใหม่นะคะ เราก็ใส่ตามหน้าเครื่องได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดขอใส่แป๊บนึงนะ อันนี้เข้ามาได้แล้วนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย ก็จะมีหมวดหมู่อยู่อะค่ะ สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ กดเข้าไป อันนี้แอปของทางร้านนะคะ เปลี่ยนช่องดูอย่างอื่นได้ หนังก็มีค่ะ กีฬาก็มีค่ะ กดออกจากแอปก็คลิกฝานะคะ แล้วก็กดออกจากแอปค่ะ เดี๋ยวลองใช้งานดูนะคะ ติดขัดตรงไหนสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ